สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมถูกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนไอดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสำหรับปีนี้เราลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเรามาเริ่มเป็นพระโครงรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่หนึ่งครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์และโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมอ่าสำหรับช่วงเช้านี้ก็สององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่หนึ่งครับผมนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นกุมารหลวงพ่อกลวยรายการที่สอง นี่กุมารหลวงพ่อกลวย รายการที่สองครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้รายการที่สองครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สาม นี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิม นี่รายการที่สามนะ นี่ครับองค์นี้รายการที่สามครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่จะเป็นพระอ่าของขวัญปากน้ำนะพี่นะนี่ นี่ครับ องค์นี้เป็นรายการที่สี่ เป็นเนื้อโลหะครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่สี่ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้านี่จะเป็นเหรียญพระพุทธบาทเขาบางทรายนะพี่นะ นี่องค์นี้รายการที่ห้า นี่ เป็นเหรียญพระพุทธบาทเขาบางทรายครับผม นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่ห้าครับผม ต่อไปเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมรายการที่หก นี่องค์นี้จะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษม รายการที่หกครับผม สร้างโบสถ์วัดพระพานะพี่นะ ในรุ่นสร้างโบสถ์วัดพระพาครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่เจ็ด ในหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่เจ็ดออกวัดชุมพลครับผม นี่ นี่ครับนี่ ออกวัดชุมพล รายการที่เจ็ดครับผมองค์นี้ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่แปดครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่แปดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้านี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานหลังหลวงพ่อทองอยู่ครับผม เหรียญนี้รายการที่เก้า นะครับนี่ จะเป็นหลวงพ่อทองอยู่วัดบางสลีนะพี่นะ ในปีสองห้าสองสามครับผม นี่ เหรียญนี้รายการที่เก้าครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนี่ รายการที่สิบ นะครับ เหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับ หลวงพ่อเจริญนะ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบครับผม ต่อไปเป็นพระกุท้ายตลาดรายการที่สิบเอ็ด พระกุท้ายตลาดรายการที่สิบเอ็ด นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่สิบสองครับผม นี่เหรียญครูบาศรีวิชัยครับผมรายการที่สิบสองครับผมรายการนี้ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสาม นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบสามครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนขายภาษีรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ ขุนแผนไข่พาซีก นี่ครับนี่รายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยรายการที่สิบห้านี่ สมเด็จหลังพระศิวลีรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับในองค์นี้รายการที่สิบห้าครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหก นะครับในองค์นี้รายการที่สิบหกครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สิบเจ็ด นี่ครับในองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนี่จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแสวงวัดโพแดนนะ ในองค์นี้รายการที่สิบแปด เป็นปิดตาหลวงพ่อแสวง วัดโพแดนครับผมนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบแปดครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโกะรายการที่สิบเก้า นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นอ่าลูกอมรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ ลูกอมรายการที่ยี่สิบ นี่ครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี่ อ่าเจ้าของบอกว่าเป็นตะกรุดลูกกองหลวงพ่อแก้ววัดอ่าพวงมาลัยนะ เนี่ยผมดูก็เก่าดีนะพี่นะลองลองพิจารณากันดูว่าผมผมก็เพิ่งเคยได้มาเหมือนกัน เนี่ย ดูแล้วก็เก่าๆดีนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับ เผื่อพี่ท่านใดอ่าสนใจเนาะพี่เนาะหรือว่ารู้รู้ที่นะครับผมเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ผมต้องแจ้งว่าผมไม่รู้ที่แต่ผมถามเขามาว่าคืออะไรนะพี่นะเพราะว่าผมไม่เคยได้มานะพี่นะเนี่ย เนี่ยน่าจะได้มาชิ้นแรกเลยเนี่ย เนี่ยเจ้าของก็บอกว่าเป็น เป็นตะกรุดลูกกองนะพี่นะลูกกองก็ไม่รู้จัก <laughs> อันนี้ต้องแจ้งกันตามตรงเลยครับผมผมถามเขามาจริงๆเนี่ย อ่าเจ้าของบอกว่าเป็นลูกกองหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่นะเนี่ย เห็นดูแล้วก็เก่าๆดีนะพี่นะ เนี่ย นะครับ ดูแล้วก็เก่าๆดีแบบนี้เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนี่จะเป็นพระกีบบัว อ่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ พระกีบบัว เนี่ยเป็นพวกเมฆพัดครับผมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ข้างหลังนี่ยันจะคมเลยใช่ไหมนะครับ เนี่ย แต่ติดตรงที่ว่าเนี่ยเขาชำรุดเนี่ยชำรุดเดิมมานะเนี่ยไม่ใช่ชำรุดใหม่นะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยเนี่ยแต่ยันเนี่ยเห็นไหมดูครับผมให้ดูเลยเนี่ย ยันนูนสวยเลยครับผมเนี่ยองค์นี้รายการที่ยี่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ นี่ รายการที่ยี่สิบสามนะ นะครับในองค์นี้รายการที่ยี่สิบสามครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นี่จะเป็นอ่า หลวงพ่อแจ่มนะพี่นะวัดน้อยนางหงส์กรุงเทพมหานครใน รายการที่ยี่สิบสี่ครับผม ในปีสองห้าสามหนึ่งครับผมนี่ มีรอยจานด้านหลังนะ นี่ครับ นี่หลวงปู่แจ่มนะพี่นะวัดน้อยนางหงส์กรุงเทพมหานครนะครับ นี่รายการที่ยี่สิบสี่ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้า นี่ครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้าครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนี้จะเป็นอ่า พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบหก พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนครับ นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกครับผม ต่อไปเป็นชินราชเนื้อดินรายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่ ชินราชเนื้อดิน รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปด นะครับในองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดครับผม ต่อไปเป็นชินราชหล่อโบราณรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม ชินราช หล่อโบราณรายการที่ยี่สิบเก้า นี่ครับในองค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้าครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบจะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงพ่อแพรครับผมนี่ รายการที่สามสิบ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่สามสิบครับผมนี่ นี่ครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ